ครับสวัสดีครับผมพบกับผมทอมเมืองกาญจน์นะครับผมกับวิดีโอคลิปพระเครื่องนะครับเครื่องรางของขลังนะครับกาฝากไม้มงคลต่างๆนะครับ พันธบัตรนะครับเหรียญเก่านะครับหรือว่า วัตถุมงคลนะครับของเก่าต่างๆที่เล่นหากันนะครับผมที่นิยมบูชา นะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวทำคลิปวิดีโอนะครับคลิปสั้นคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้นำเสนอนะครับพระเครื่องในจังหวัดกาญจนบุรีบ้านเกิดผมเองนะครับผมก็ จะอยู่ทาง อำเภอทองผาภูมินะครับ นี่ครับ มาพร้อมกล่องนะครับก็จะเป็นสมเด็จองค์ปฐมนะครับรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะครับผมของหลวงพ่อเล็กนะครับหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะครับผม ก็ ถูกจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมาพร้อมกล่องเดิมนะครับซีลเดิมเลยนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง นะครับ รุ่นนะครับที่ คนต่างจังหวัดนะครับให้การ ยอมรับให้การศรัทธาแล้วก็ตามหานะครับตามหากันอยู่นะครับผมก็เป็นสมเด็จองค์พระปฐมนะครับสมเด็จองค์ปฐมเรียกอย่างนี้แล้วกันนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเหรียญเนี่ยเนื้อ ตอนแรกผมมองว่าเป็นเนื้อตะกั่วแต่ไม่น่าจะใช่อาจจะเป็น เนื้อปีกเครื่องบินนะครับเนื้อปีกปีกเครื่องบินเดี๋ยวผมต้องเช็คดูอีกทีหนึ่ง ก่อนแล้วกันนะครับ เนื้อตะกั่วก็ออกคล้ายตะกั่วอลลอยเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องต้องขอเช็คดูอีกทีเพราะว่า ส่องต้องส่องดูนะครับก็จะดูค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับเนื้อสองอย่างนี้นะครับผม ก็ อยู่ในซีลเดิมครับองค์สมเด็จ องค์ปฐมนะครับของหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะครับผม ก็ด้านหน้าครับ ด้านหน้าเป็น สมเด็จองค์พระปฐมนะครับสมเด็จองค์ปฐม นะครับทรงเครื่องจักรพรรดินะครับทรงเครื่องจักรพรรดินะครับก็จะ เห็นได้นะครับทรงเครื่องจักรพรรดิเดี๋ยวผมปิดไฟก่อนนะครับนี่ครับลักษณะนี้ นะครับทรงเครื่องจักรพรรดินะครับนั่งบนฐานกลีบบัวนะครับผม นั่งบนฐานกลีบบัวนะครับ แล้วก็ล้อมรอบด้วยยัน นะครับ พระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆครับล้อมด้วย ยันนะครับ คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับผม ซึ่งก็คืออิติปิโสเรียนเอ่อเรือนเตี้ยแหละครับพระคาถาบทนั้นนะครับนะครับนะครับยันนี้ล้อม สมเด็จองค์ปฐมนะครับทรงเครื่องพระ มหาจักรพรรดินะครับ ด้านล่างมีข้อความเขียนว่าสมเด็จองค์ปฐมนะครับผม แล้วก็ด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลัง ด้านหลังตรงกลางนะครับ ตรงกลางจะเป็นยันเกราะเพชรนะครับ ยันเกราะเพชรนะครับผมสำหรับผู้ที่ เล่นหานะครับ พระเครื่องนะครับจะทราบกันดีนะครับถึง พุทธคุณนะครับของยันเกราะเพชรนะครับ จะไม่ตายโหงนะครับ ป้องกันคุณไสยนะครับผมป้องกันสัตว์นะครับเขี้ยวงาสัตว์มีพิษต่างๆนะครับ ก็พูดผีปีศาจนะครับ ป้องกันได้นะครับ ยันเกราะเพชรนะครับ เป็นมหาอุดนะครับ มหา เมตตามหานิยมด้วยนะครับผม ก็ตรงกลางเป็นยันเกราะเพชรนะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับ เป็นยันนะครับ ล้อมรอบด้วยยันพระคาถาเงินล้านนะครับ พระคาถาเงินล้านนะครับ ตรง กลางนะครับ มีข้อความภาษาไทยเขียนว่าพลิกชีวิตนะครับ พลิกชีวิตนะครับ ตรงนี้ครับ ดูครับ ตรงนี้ครับ เขียนว่าพลิกชีวิตนะครับ ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็มีโค้ดนะครับ ป้ายคำว่าพลิกชีวิตนะครับ มีหมายเลขนะครับ ตอกกำกับ ทุกเหรียญนะครับ เหรียญนี้มีหมายเลข สองห้า นะครับ หนึ่งสอง นะครับ สองห้าหนึ่งสอง ด้านล่างก็จะเป็น นะครับ ข้อความระบุนะครับ ว่าเป็นหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะครับ กาญจนบุรี สองห้าหกสี่ นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ นะครับ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อประมาณ ย้อนกลับไปประมาณเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับ ก็มีการจองนะครับ จองผ่านเพจนะครับ ทางวัดท่าขนุนนะครับ ค่อนข้างเยอะจน จำนวนการจองเต็มนะครับ ต้องใช้คำว่าจำนวนการจองนะเต็ม เพราะว่าวัดท่าขนุนเนี่ย ผู้ที่ศรัทธาญาติโยมทาง กรุงเทพมหานครนะครับ ทางโซนกรุงเทพมหานครค่อนข้างที่จะ เกิดความศรัทธาเกิดความเลื่อมใสกันเป็นอย่างมากนะครับ มีมาทำบุญมีมาทอดกฐินทอดผ้าป่านะครับ อยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็ โอ้มหากุศลหลั่งไหลมากนะครับ ยอดจำนวนการบริจาคก็ค่อนข้างเยอะครับ ค่อนข้างเยอะเลยสำหรับวัดท่าขนุนนะครับ แล้วก็ องค์หลวงพ่อเล็กเองนะครับ องค์หลวงพ่อเล็กเองก็เป็นพระนักปฏิบัตินะครับ เป็นพระนักปฏิบัตินะครับ ซึ่งถือเป็นแบบอย่าง นะครับที่ดีนะครับ ให้กับ พระสงฆ์ด้วยกันเอง หรือว่าฆราวาสญาติโยมนะครับ ได้ นำเป็นแบบอย่างนะครับ ยึดเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติให้อยู่ในศีลในธรรมนะครับ หลวงพ่อเล็กท่านก็เป็น พระเกจิอาจารย์ที่เป็นแบบอย่างได้เป็นอย่างดีครับ แล้วก็ น่าศรัทธาน่าเลื่อมใสโดยปราศจาก ความแอบแฝงนะครับใดๆเลยนะครับ ผมเป็นอีกหนึ่งวัดนะครับ ของจังหวัดกาญจนบุรีที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับ แล้วก็ สาธุชนนะครับ ประชาชนทั่วไปนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ให้การหลั่งไหลให้การศรัทธานะครับ แล้วก็ หาเวลาว่างนะครับ เพื่อที่จะมากราบนะครับ หลวงพ่อเล็กหรือว่ามากราบสมเด็จองค์ปฐมนะครับ ที่วัดท่าขนุนนะครับ ก็ ท่านไหนหากได้นะครับรับชมคลิปคลิปนี้นะครับ ก็ อยากจะเช่าหาสมเด็จ นะครับ องค์ปฐมรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะครับ ความหมายดีมากนะครับ ด้านหลังก็มีคำว่าพลิกชีวิตนะครับ เป็นยันเกราะเพชรแล้วก็ล้อมรอบด้วยยันพระคาถาเงินล้านนะครับ สามารถติดต่อทอมเมืองกาญจน์เข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สาม นะครับผม หรือว่าใครสะดวกแอดไลน์ แอดได้ตามเบอร์นี้เลยนะครับผม ก็เหรียญนี้นะครับออกแบบได้สวยสดงดงามมากๆนะครับผม เหรียญที่ผมถืออยู่นะครับ เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็เป็นเหรียญที่ออกแบบได้สวยงามมากๆนะครับ สมเด็จองค์ปฐมนะครับ ทรงเครื่องพระมหาจักรพรรดิก็ งดงามนะครับ งดงามนะครับ เป็นอีก หนึ่งสัญลักษณ์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ที่นั่งบนกลีบบัวนะครับ ได้ สวยสดงดงาม ได้ดูสง่านะครับ ได้ดูสง่า มีราศี มีบารมีมากๆนะครับผม นะครับ ล้อมรอบด้วย ด้านหน้าล้อมรอบด้วยพระคาถายันพระคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ในหนึ่งเหรียญนะครับ มี ยัน คาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ สองยันเกราะเพชร สามมียันพระคาถาเงินล้าน นะครับ สามยันนี้อยู่ในวัตถุมงคล เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับ เขาเรียกว่า three in one นะครับ three in one แบบนี้นะครับ หาไม่ง่ายนะครับ แล้วก็มีพิธีปลุกเสกนะครับ มีพิธีพุทธาภิเษกนะครับ ปลุกเสกรุ่นนี้นะครับ รุ่นยิ้มรับทรัพย์นะครับ ตามแบบฉบับ นะครับ ที่ถูกต้องนะครับ ตามหลัก ของการปลุกเสกวัตถุมงคลเลยนะครับ พิธีดี พิธีใหญ่ ฤกษ์ดีนะครับ หลวงพ่อเล็กท่านก็เป็นประธานในการปลุกเสกด้วยนะครับ ดูครับ สวยสดงดงามกว่านี้นะครับ ไม่มีอีกแล้วนะครับ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับผม หากท่านไหนสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ต้นคลิปนะครับ ก็ ราคานะครับ ไม่แพงครับ ราคาไม่แพงนะครับ เหรียญนี้นะครับ นะครับ เหรียญนี้ไม่ถึงหมื่นแน่นอนครับ เหรียญนี้ไม่ถึงหมื่นแน่นอนครับ แต่อนาคตผมบอกเลยว่า มีโอกาสไปถึงนะครับ มีโอกาสไปถึงนะครับ ด้วยพุทธคุณนะครับ ด้วย การออกแบบนะครับ ที่ เข้ากับยุคสมัยนะครับ เรื่อง เมตตามหานิยม เรื่องโชคลาภนะครับ เรื่อง คาถาพลิกชีวิตต่างๆนะครับ คาถาพลิกชีวิตต่างๆนะครับ มีโอกาสทำให้ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ไปได้ไกลครับ ไปได้ไกลนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ไม่มีห่วงนะครับ ไม่มีห่วงนะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยสดงดงามนะครับ สวยสดงดงามมากๆนะครับ ก็ ฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งรุ่นนะครับกับสมเด็จองค์ประถมนะครับรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะครับของหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ โอเค นะครับผมก็ ท้ายคลิปนะครับท้ายคลิปแล้วก็ยังไงก็ฝากนะครับ ฝากกดติดตามนะครับฝากกดกระดิ่งนะครับฝากกด Subscribe นะครับให้กับช่องทอมเมืองกาญจน์นะครับ เป็นช่องเล็กๆนะครับเป็นช่องเล็กมากๆนะครับค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับตามความชอบนะครับไม่ได้หวังยอดวิวไม่ได้หวังรายได้จาก YouTube นะครับ หวังเพียงนำวัตถุมงคลนะครับมา ร่วมแบ่งปันนะครับศึกษานะครับแล้วก็ร่วมเผยแผ่บารมีนะครับในทุกๆชิ้น งานของวัตถุมงคลต่างๆนะครับให้ผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับได้เช่าหาบูชากันในราคาย่อมเยานะครับในราคาย่อมเยานะครับผมมีตั้งแต่หลักร้อยหลักพันหลักพันปลายถึงหลักหมื่นเลยนะครับผม ก็ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับร่วมพูดคุยกันนะครับเบอร์เดิมนะครับศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า แปด สอง ห้า สาม สามนะครับผมแอดไลน์แอดได้ตามเบอร์นี้นะครับผมก็มาร่วมพูดคุยกันนะครับ ให้ผมจัดหาวัตถุมงคลนะครับรุ่นไหนนะครับแบบไหนนะครับจัดให้ได้เลยครับ จัดให้ได้เลยครับราคาไม่แพงครับผมไม่ได้เก็งกำไรมากครับก็ มีค่าจัดหาค่าดำเนินการเล็กน้อยเพียงเท่านั้นนะครับทุกคนจะทราบดีว่าไม่แพงเลยนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับทอมเมืองกาญจน์นะครับ จากไปก่อนแล้วกันกับนะครับ เหรียญนะครับสมเด็จองค์ปฐมนะครับรุ่นยิ้มรับทรัพย์นะครับของหลวงพ่อเล็กนะครับวัดท่าขนุนนะครับจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นสมเด็จองค์ประถมนะครับทรงเครื่องจักรพรรดินะครับผม มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยสนใจก็ ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมก็ รอเจ้าของนะครับมา นิมนต์นะครับท่านไปบูชานะครับผม โอเคครับสวัสดีครับผม